ปัญญาอ่อน
เลื่อยชัก I MAX นะครับผมก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ผมสนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยตัวเองนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับเพื่อนๆทำงานอย่างสนุกนะครับ ก็ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผม สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊กลำปางนะครับ ผมในช่องช่างโจ๊กลำปางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเครื่องมือหนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมเตรียมไว้นะครับสำหรับต้อนรับหน้าฝนที่กำลังมานะครับ ผมก็คือเจ้าเลื่อยชักตัวนี้นั่นเองนะครับ ผมก็ซื้อมาเพื่อที่จะนะครับเอาไว้ใช้งานตัดกิ่งไม้นะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ที่มีลมพายุมากๆนะครับ ผมก็จะพบปัญหานะครับว่าลมพายุพัดกิ่งไม้นะครับ บางทีล้มพาดถนนบ้างนะครับ ผมล้มพาดรั้วพาดสายไฟนะครับ ผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการตัดนะครับ ก่อนที่ลมพายุจะมาตัวนี้นะครับเป็นของ IMAX นะครับแบรนด์สินค้าที่เขาผลิต เครื่องมือช่างมาหลายชนิดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น IMRS 20 นะครับผมความเร็วรอบก็อยู่ที่ 2,800 รอบต่อนาทีนะครับเป็นความเร็วรอบเปล่านะครับสำหรับระยะการชักของใบตัวนี้นะครับอยู่ที่ 28 มิลนะครับผมน้ำหนักนะครับพอเหมาะพอเจาะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเขาแถมแบตเตอรี่ 2 แอมป์ 20 โวลต์มาให้ทั้งหมด 2 ก้อนด้วยกันนะครับแล้วก็พร้อมกับแท่นชาร์จนะครับนี่นะครับหน้าตาของแบตเตอรี่ IMAX นะครับผมสามารถที่จะใช้ร่วมกับตัวเครื่องมือของ IMAX ได้อีกหลายรุ่นนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับผมแล้วก็เสียง แล้วก็กลิ่นเครื่องมือใหม่ๆนะครับ มันจะหอมแบบนี้นะครับ ชื่นใจนะครับผม <laughs> วิธีการใส่ใบเลื่อยนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัว เปลี่ยนเร็วนะครับผมสำหรับเปลี่ยนใบเลื่อยนะครับ เราก็แค่บิดตัวนี้เองนะครับพอบิดเสร็จเอาใบเลื่อยใส่ลงไปนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ปล่อยตัวที่เราบิดเนี่ยแค่นั้นเองครับผมตอนนี้ล็อกแล้วสำหรับขาตัวนี้นะครับ ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวไกด์ในการตัดชิ้นงานนะครับ แล้วก็เป็นตัวกันชนไปในตัวด้วยนะครับ ผมซึ่งก็สามารถที่จะปรับระยะได้ตรงนี้นะครับ ผมปลดล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนนะครับ ระยะให้สั้นหรือยาว หรือว่าถอดออกไปก็ได้เลยนะครับ ผมมันสามารถที่จะบิดเอวได้นะครับ ผม ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวกดนะครับสำหรับปลดล็อกตัวเฟือง ตัวเฟืองข้างหน้ากับตัวด้ามจับตัวท้ายนี่นะครับ ผมเพื่อที่จะทำการบิดนะครับ ผม ปั๊บ โอเคนะครับ ทีนี้เวลาเราบิดนี่ปุ๊บมันก็จะตัดแนวนี้ นะครับผมหรือว่าเราจะบิดไป ทางขวาเราก็สามารถที่จะตัดแนว เป็นตัวเปลี่ยนทิศทางเร็วนะครับผมในการตัดนะครับ เพื่อให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้นในการตัดนะครับ บางทีเราต้องตัด ซ้ายขวาอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเลื่อยชักนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ในเรื่องของงานช่างสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากนะครับจะเป็นในเรื่องของงานกู้ภัยสาธารณภัยอะไรต่างๆนะครับ ผมช่วยเหลือคนนะครับ แล้วก็งานประเภทตัดกิ่งไม้ งานสวน งานไร่อะไรประมาณนี้นะครับ ผมฉุกเฉินนะครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งของ IMAX นะครับ เป็นสว่านนะครับผมซึ่งผมก็จะใช้แบตเตอรี่ร่วมกันได้นะครับ ผมถึงเวลาที่เราจะนำไปทดลองใช้งานจริงนะครับ เดี๋ยวตามไปครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยปัญญาอ่อน
โอเคครับผมที่เห็นด้านหลังนี่ก็เป็นต้นไม้ที่ล้มมาจากพายุเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราต้องมาเลาะกิ่งนะครับ ถ้ามันล้มพาดถนนเนี่ยเราต้องมาทำในเวลาเร่งด่วนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาเสียบปลั๊กไฟหรือว่ามาทำการ ใช้เลื่อยธรรมดา หรือว่าใช้มีดตัดบางทีมันไม่ทันนะครับผมเพราะว่า รถต้องสัญจรนะครับ ต้นนี้ก็ เป็นต้นสักนะครับ จริงๆแล้วต้นมันค่อนข้างสูงนะครับ แล้ว ก็ล้ม ทับ รั้วลวดหนามตรงนี้นะโชคดีที่มันเป็นรั้วลวดหนามนะครับ ไม่ใช่รั้วปูนนะครับผมก็แต่ว่าทับท่อประปานะครับ ก็พังเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเลาะกิ่งเล็กกิ่งน้อยออกนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินลงไปตรงริมน้ำตรงนู้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาเครื่องไปลองตรงนู้นกันนะครับ
ลองตัดแยกกิ่งดิ เสร็จซอยไปซอย
ต้องไป ซอย
เป็นสี่ท่อนสามท่อน หนึ่งสองสาม
ลงไม่ได้
เอาทิพหายเอา ถางทิพหายหมดแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยปัญญาอ่อน
อ้าวเหี้ย
เอา เฮ้ย
ไม่มีปัญหา
แดงจริงเจ็บจริง สาวพนม เอาลองดูนี่มันทำงานไหมเนี่ย
เหี้ยตูดโผล่
เฮ้ย แสดงจริงเจ็บจริง
โอ้ย
เอาปล่อย
โอเคครับผม โอ้ย
ใหญ่ท้องอีก ลงอีก จับโยนไม่ได้ จับโยนนี้ตึ้ง
โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็เลื่อยนะครับชัก I MAX นะครับผมก็สามารถที่จะ พูดไปแล้วพูด เลื่อยชัก I MAX นะครับผมก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมที่ Shopee Lazada นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถประโยชน์ของมันนะครับผมใช้งานได้นะครับ ขณะที่ฝนตกนะครับผมในกรณีที่ต้นไม้ล้มนะครับผม ก็ใช้ตัว เลื่อยชักตัวนี้นะครับผมทำการ ตัดนะครับในเวลาที่เร่งด่วนต้องเคลียร์พื้นที่ด่วนๆนะครับผม อย่างน้อยก็ทำให้เราทุ่นแรงได้ในการ ถ้าจะใช้เลื่อยมือหรือว่าใช้มีดฟันนะครับผม เดี๋ยว ก็ทำไมเหนื่อยขนาดนี้ก็ไม่รู้อย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะครับ I MAX Power 2 นะครับมีเครื่องมือเกี่ยวกับช่างมากมายหลายชนิดนะครับสวัสดี นะครับผมแทนที่จะช่วยนะครับก็หัวเราะ
แสดงดีเจ็บจริง
โอเคผมหลังจากที่เราได้นำเลื่อยชัก I MAX ตัวนี้นะครับไปทำการตัดไม้นะครับในสถานการณ์จำลองนะครับผมก็ได้ผลที่ดีเยี่ยมนะครับผมและสำหรับเลื่อยชักตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะทำงานในเวลาที่ฝนตกได้นะครับผมซึ่งก็เมื่อสักครู่นี้ผมก็พลาดตกน้ำไปนิดนึงนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่แนะนำนะครับเมื่อตกน้ำขนาดนั้นนะครับก็ต้อง ทำการไล่ความชื้นออกจากตัวเครื่องมือให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมซึ่งผมก็ได้เปิดทำการใช้งานเลยนะครับซึ่งมันก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับแต่ก็ไม่แนะนำนะครับผมและเจ้าเลื่อย I MAX ตัวนี้นะครับไม่ได้ตัดได้แค่ไม้นะครับผมสามารถที่จะตัดเหล็กนะครับผมตัดโลหะต่างๆนะครับตัด วัสดุซีเมนต์บอร์ดนะครับผมหรือเป็นพวก PVC พลาสติกก็ได้นะครับผมซึ่งสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเปลี่ยนใบเท่านั้นเองนะครับและถ้าใครอยากได้เลื่อยชักตัวนี้นะครับก่อนที่ลมฝนพายุจะมานะครับผมก็สามารถที่จะสั่งได้ที่ Shopee แล้วก็ Lazada นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับและคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่างโจ๊กลำปางนะครับเดี๋ยวเราพบกันต่อไปในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ